สวัสดีครับอันนี้ก็คือผานทำรุ่นมัน8ใบนะครับ ตัวนี้ทั้งสองตัวนะ แต่สังเกตว่าตัวฝั่งซ้ายที่โฟกลิฟต์กำลังยกของเนี่ย คือ เราไปกัมพูชาเนี่ยครับ เราจะต้องแยกขาไปอย่างนี้นะครับ เพราะส่วนหนึ่งคือถ้าไปแบบครบจำนวนตัวอย่างเงี้ยมันกินพื้นที่แล้วค่าชิปปิ้งหรือค่า freight เขาเรียกงั้นนะครับค่าขนส่งมันแพงมาก ถ้าไปเป็นชิ้นเนี่ยเขาก็ตีเป็นปริมาตรซึ่งมันจะราคาถูกกว่าโอ่งแล้วที่อยู่ใต้กระดาษตัวนั้นน่ะ กระดาษเราแพ็คหนามากเลยนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นถังปุ๋ย แล้วตัวนี้ก็เป็นขานะครับ ขาสี่ขา นะครับ บอกว่าที่ไหนเราก็ส่งได้ถามว่าถ้าลูกค้าแบบตีคอนเทนเนอร์ ยกแพ็คเราก็ทำได้นะ มาดูใกล้ๆครับคือทั้งตัวมันเป็นอย่างขนาดนี้เลยเห็นไหมสังเกตนะมาครบที่เดียวจบที่เดียว ถูกกว่าที่เดียว
อันนี้ยังเหลือพ่นยาด้วยนะลูกค้ารับพ่นยาด้วย
แน่นอนครับ ใช่ตัวนี้จะเป็นพ่นยา600 ลิตรนะ ตัวนี้จะ ขึ้นภาคเหนือนะครับ อันนี้เราจะขึ้นต่อยนะเนี่ยนี่ที่เรียงๆนี่คือเทหมดเสร็จหมดแล้วนะ มาดูขาเนี่ยของเราเนี่ย ดูจะจานนี้ดีกว่าไปงี้ดูยาก เห็นไหมครับ นี่เลย
แต่ไม่ได้แยกขาขายนะลูกค้าไม่ทัน
เรา ย้ำครับ เราไม่แยกขาขายนะครับ ขายอะไรเฉพาะลูกค้าที่ซื้อเครื่องนั้นๆไป นะครับ
เพราะว่าเราผลิตไม่ทันเพราะว่าออเดอร์เยอะมากๆนะ
ถูกต้องเนี่ยครับนี่เนี่ยวันนี้ออกหมดแล้วเนี่ย1 2 3 4 4ตัว5ตัวตัวนู้น
ดุมเหล็กเหนียวมั่นใจได้
ใช่ ใช่ครับผม แล้วมาดูล้อ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ อันนี้คือชุดใหม่เกือบทั้งหมดแล้วตอนนี้ครับอาจจะลงหน่อยนะครับวันนี้เพราะเพิ่งมาจัดล้อใหม่
เป็นโรงงานนี่ไงเครื่องตัดหญ้าเรานะ อันนี้เป็นยาง12 เซน
ตัวนี้น่าจะเป็น160 12 เซนครับ สังเกตครับ12 เซนดอกค่อนข้างจะลึก จะต่างจาก10 เซนนะ10 เซนจะดอกจะตื้นกว่านี้ผมบอกว่าลูกค้าใช้12 เซนจะ
อันนี้เป็นยางเกรดเข้าไล่เลยเราคัดมาโดยเฉพาะ
คุ้ม ใช่ก็คือเรา สั่งพิเศษดอกสูงขึ้นแล้วก็ดอกแข็งแรงขึ้นเยอะมากเนี่ย โอ้โหน่าจะประมาณสัก น่าจะ70-80 ดุมขึ้นต่ำแล้วเนี่ยตอนนี้
เตรียมไว้500 คันไง
ก็ใช่ก็ถึงบอกเราก็ทยอยทำอะครับ
นี่ถังปุ๋ยเนาะนี่
เอางี้กว่าถ้าเป็นดุมคูโบต้า มีสต็อกไม่ต่ำกว่า100 คันอ่ะขั้นต่ำตอนนี้ดุมอ่ะถ้าทั้งราคาทั้งสีสัน นะครับ แล้วท่านจะได้รู้ว่าเป็นยังไงอ่ะมาดูถังสแตนเลสดีกว่า นี่ถังสแตนเลสแกน34ครับดูสภาพชิ้นงานนะครับ นะครับสวยงามครับผม304แท้นะผมบอกเลย เนี่ยครับติดตั้งเสร็จก็เป็นประมาณนี้ ทุกชิ้นส่วนของสแตนเลสของเราเป็น304ทั้งหมด ฝาเป็นถังเป็นแป๊บตัวนี้ก็สแตนเลสนะครับเกลียวข้างในก็สแตนเลสเพลาก็สแตนเลสนะครับกรวยก็สแตนเลสฝาปิดตีก็สแตนเลส
ที่สำคัญ ระบบน็อกดาวน์
ใช่
ไม่ได้เชื่อมติดนะ
ถามว่าทำไมลูกค้าต่างประเทศถึงซื้อเรา เขาบอกว่าที่อื่นเขาเชื่อมติดตาย
อืม
แล้วตอนเขาซื้อไปนานอ่ะเขาไม่สามารถหาอะไรได้
อืม
แต่กับเรานี่เขาโทรกิ้งเราส่งพัสดุได้ส่ง ขนส่งได้เข้าไปหาชิปปิ้งเขาเลย พวกกลุ่มที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็เหมือนกันที่ชอบซื้อเราเพราะส่วนหนึ่งคือการน็อกดาวน์
ตรงนี้ก็น็อกดาวน์นะ
ฮะ ใช่ทำอะไรง่ายครับพับขึ้นรูปสวยงามครับ
น็อกดาวน์